ทำอะไรอยู่คะ
ทำ หอย หอย
อันนี้ทำอะไรคะ
ทำเหมือนทำกับข้าว
กับข้าวอะไรคะ กับข้าวอะไรเนี่ย
กับข้าวของหมวย
กับข้าวของหมวยเหรอ อันนี้อะไรคะ
อันนี้ ของหมวย
อะไรของหมวย อันนี้อะไรล่ะคะลูก
มีอะไร
คือ
คือเป็นตัวของหมวย
แป้งโดของหมวยเหรอ และอันนี้อะไรคะ
อันนี้ตัวอีของหมวย
ของหมวย อันนี้อะไรคะ
อันนี้ นี่
ไม่เกี่ยว ไหนทำกับข้าวให้ทานหน่อยค่ะ
ไม่ทำแหละ
สนุกไหม
นี่อะไร
สนุกไหม
ทำไมยอม ทำพุงพิง
หืมมันคือฟุ้งฟิ้ง
เอา ให้ มาชมมา พิงแล้ว
หืม
พยายามมา พิงแล้ว
มันไม่ฟุ้งฟิ้งแล้วนี่ มันอยู่เฉยๆ
ลงมา พิง
ทานข้าวไหมคะ
ไม่กิ่งเข้ามาไกลกับพี่
ทานข้าวไหมคะ ขอกินหน่อยได้ไหมคะ ทำอะไรเนี่ย อะไรเนี่ย ไป
เดี๋ยวพี่แจทำหน้าผากให้ดู
ไม่ตอบ ไม่ตอบไปละ
ทำ